แต่พอทำออกมาแล้วกลายเป็นว่าคุณพ่อชอบจมูกเราที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ อายุ 28 ปี ตอนนี้ทำอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านอยู่ค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ มาติดตามอาการค่ะ ครบ 8 เดือนแล้วค่ะ ปัญหาก็ตอนแรกก็คือจะเป็นคนที่ จมูกตรงช่วงปลายค่ะจะค่อนข้างใหญ่ บวมไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยเป็นรูปเท่าไหร่ค่ะ หลังทำต้องบอกว่าคุณหมอแบบมือเบามากเลยค่ะ พอทำออกมาก็คือบวมช้ำน้อยมาก ปกติเห็นคนอื่นทำก็จะมีช้ำที่รอบตาใช่ไหมคะ แต่ว่าเคสของหยกก็คืออาการช้ำก็คือมีอยู่ไม่กี่วันแล้วหลังจากนั้นก็คือหายไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการเจ็บเลยค่ะ หลังทำก็คือ Amazing จนงงเลยอะค่ะ หลังทำก็ไม่ค่อยยากนะคะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเองหลัง7วันนะคะ แต่ช่วง 7 วันก็อาจจะพยายามแบบ เลี่ยงเหมือนที่คุณหมอแนะนำมาก็คือเหมือนแบบไม่ใส่แว่นนอนหงายอะไรเงี้ยค่ะ ไม่นอนคว่ำหรือว่าไปกระแทกจมูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าหายเร็ว 7 วันก็คือเริ่มอาการก็คือดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ feedback คือดีมากเลยค่ะ ก็คือปกติก่อนที่จะมาทำอ่ะคุณพ่อเขาจะไม่ค่อยอยากให้ทำศัลยกรรมเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ากลัวแบบเราจะหน้าเปลี่ยนหรือหน้าแปลกเขาก็จะเน้นบอกว่าขอให้เป็นธรรมชาติค่ะ คือเขาจะกังวล แต่พอทำออกมาแล้วกลายเป็นว่าคุณพ่อชอบจมูกเราที่สุดเลยค่ะ คือเขาจะชมทุกวันเลยว่าจมูกสวยมาก จมูกสวยมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ญาติๆก็คือเห็นหน้าเขาแบบ เอ้ยหน้าเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าดูไม่ออกว่าทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้ปรึกษาคุณหมอจนถึงวันนี้อะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนมีความกังวลค่อนข้างมาก เพราะว่าเคยปรึกษามาหลายที่ แล้วก็เคยเจอเคสที่ไม่ดี แต่ว่าพอได้มาคุยกับคุณหมอค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอให้ความรู้เยอะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอใจเย็นในการอธิบายขั้นตอนต่างๆ หรือแม้แต่ความกังวลใจที่เรามีคุณหมอก็สามารถเคลียร์ให้เรารู้สึกโล่งใจได้อะค่ะ ความคุ้มค่ารู้สึกว่าเงินที่เสียไปก็คือคุ้มมาก เพราะรู้สึกว่าจมูกเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นแบบส่วนหนึ่งของใบหน้าเราเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ สมมติถ้าเราเลือกหมอที่ไม่ดีหรือว่า ยอมเสียเงินราคาแบบถูกๆ เพื่อจะได้จมูกมาบางทีมันอาจจะไม่คุ้มกันกับในระยะยาวที่เราจะต้องเสียมากเพื่อมาแก้จมูก ให้เลือกทำจมูกกับคุณหมอที่เราไว้ใจ แล้วก็สามารถให้ข้อมูลที่เที่ยงตรงได้ค่ะ ส่วนตัวก็รู้สึกคุ้มค่ามาก แล้วก็ไม่เสียใจที่ทำเลยค่ะ